พอแล้วพี่น้อง ความดันขึ้น ความดันขึ้นมื้อนี้ แม่น วิน เบิดมื้อ บ่ได้มาที่แรกว่าสิมายามเว้นน่ะ นอนอยู่แต่ว่ามัน
ฮัลโหล สวัสดีครับแฟนคลับสาวน้อยทุกท่านนะใครเจอสิบสาม
อีหลาขายเสื้อครับ
Pro สิบสาม Pro Max สิบสาม Pro Max อ่า เก็บได้หรือว่ายังไงครับผมแจ้งให้เจ้าที่ทราบเลยนะครับผม
ป้าสิบสาม Pro Max
ของนางเอกออมแอมนะฮะสิบสาม Pro Max สิบสาม Pro Max นะฮะหรือไว้ในห้องน้ำหรือว่ายังไงครับผม ถ้าใครเจอก็ขอความกรุณาเอามาคืนด้วยนะครับสวัสดีครับผม
ไว้ไปซื้อไว้จะไปซื้อไอ้ ไอ้ใส่ไก่มาให้ไหมใส่ไก่ทอดไหมกินบ่
สอง เอ็กซ์ แอล มีบอ
ฮัลโหล
สองเอ็กซ์
แมน
แอล มีสีเขียวกับ
ใส่ไก่
เสื้อ กับเสื้อปิดฤดูกาล
กับ กับปีกไก่
กับโทรศัพท์หายนะครับสิบสาม
เออ
Pro Max นะครับ
อยู่ตลาดอีกตลาดหนึ่ง
ลืมครับลืมลืมลืมไว้ตรงไหน
อยู่ไกลอยู่
ใครเก็บได้ก็เอามาคืนด้วยนะครับที่
เขาก็ทอดทอดกรอบไหมย่านไม่หน่อยกินไม่ได้มันมัน
รถประชาสัมพันธ์ด้านหน้าก็ได้นะครับ
มันมันเออมันมันก็เลย
มีรางวัลให้
ซื้อกุ้งมากุ้งซื้อมาจากระยอง
เอฟ ซี ยี่สิบเอ็ด
กุ้งเผา
ปังปังครับ สวัสดีครับ คุณสุรัตน์แม่หน่อยหันมายิ้มเน
เอาแถวนั้นมันหลายเด้
แม่หน่อยหันมายิ้มเนเออ
ยิ้มดีๆยิ้มหวานๆ มื้อคืนคนหลายบ่
หลายเฮียง
อายะบ่ โอ้เลือกหาทุ่มบุญไปที่ไปเก็บห่านซะบ่ มื้อนั้นไปก็เกือบบ่ทันก็เลยว่าถ่ายอยู่นี่มื้ออื่นอีกเด้บางกะปิ
มืออื่นอยู่บางกะปิ
แม่น
เอาไซส์ไหนครับ เอ็กซ์ แอล ได้ก็ใส่กัน
มื้อฮื้ออีกชลบุรี
ขออนุญาต เบอร์ L เบอร์ L มีครับ
ไปทารถที่ไส
ได้ ก็อย่างเบอร์เดียวกัน
ทารถอยู่หันอ๋อเอามอไซค์มา
One two three four five ก็ เป็นโทรศัพท์นะฮะของนางเอกออมแอมนะฮะลืมไว้ในห้องน้ำนะฮะสิบสาม Pro Max นะฮะสิบสาม Pro Max ใครเจอก็เอามาคืนด้วยนะครับ
จัก
เพราะว่าท่านก็เอาไปใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเขามีไอ้คงไอ้เท้า
เดี๋ยวจะซื้อหรอก
เปิดเข้ารหัสไม่ได้นะฮะสิบสาม
เดี๋ยวสิเอาอยู่
Pro Max นะฮะอ่า และที่สำคัญนะฮะเขาจะรู้จุดรู้ตำแหน่งเลยนะฮะนี่ถ้าท่านเปิดใช้ปุ๊บเขารู้ทันทีเลยนะฮะว่าโทรศัพท์อยู่ตรงไหนอะไรยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเจอนะฮะใครเจอโทรศัพท์นะฮะเป็น iPhone นะฮะสิบสาม
บาทจักบาท บาทละห้าสิบบ่
Pro Max นะฮะช่วยนำมาคืนด้วย
บาทห้าสิบบาทบ่
นะฮะที่รถประชาสัมพันธ์นะฮะหรือว่าที่จำหน่ายทั้งจำหน่ายตั๋วด้านหน้าก็ได้ นะฮะขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะวันนี้เต็มความสนุกกันแน่นอนนะฮะกับที่สุดแห่งหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทย
เดี๋ยวโอนไปดอก
นะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะนำโดยหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศา
บรรยากาศได้แล้วครับ
นะฮะนางเอกอุ๋งอิ๋งอองแอมแล้วก็โอ้โหนี่ดาวรุ่งชายหญิง พระเอกนางเอกคู่พระคู่นางนะฮะมากมายคับคั่งเต็มเวทีกันเลยทีเดียว นะที่สุดแห่งหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะฮะระบบไฟโอ้โหด้านหน้า นะฮะ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะฮะยิ่งใหญ่อลังการมาก นะฮะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะฮะยิ่งใหญ่อลังการงานโชว์
หายไปไหน
นะฮะ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมนะฮะ
เลิกงานดึก
ถือบัตรซื้อตั๋วก้าวเข้าสู่ด้านในว่องไวไปว่องกันเลยทีเดียววันนี้แนนแนนเจ็ดแปดเก้า
ดีครับ
Entertainment นะรับประกันความสนุกสุดมัน นะฮะค่ำคืนวันนี้
ฮอดแล้วครับ
นะฮะจวดจ้าดฟาดตุ้มกันแน่นอนเลยนะฮะ อ่ะ เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะขอบคุณมากเลยทีเดียวนะฮะด้านหน้าตรงนี้ก็มีที่ของที่ระลึกนะฮะมาถึงกันแล้วนะฮะก็ร่วมอุดหนุนร่วมสนับสนุน นะฮะนี่ของที่ระลึกด้านหน้าเลยนะฮะมีน้องอุ๋งอิ๋งนะฮะ
ว่า
คอย
เพจเดี๋ยวก็ไปแล้ว
พบปะพูดคุยกันอยู่ด้านหน้านะฮะพบปะพูดคุยกับ
นะ
เอฟ ซี แฟนคลับนะฮะสำหรับค่ำคืนวันนี้พี่น้องชาว
สองทุ่ม
เคหะบางพลีนะฮะชาวลาดหวายบางบ่อบางพลีชาวจังหวัดสมุทรปราการ นะเต็มที่กันแน่นอนกันเลยทีเดียวสำหรับค่ำคืนวันนี้เต็มรูปแบบแห่งความสนุกกันแน่นอน
<laughs> เดี๋ยวก็ไปแล้ว
ลักมาได้นี่
บ่
ลักมาได้นี่
เอาบ่ได้อยู่บ่ครับ
ฮะ
บ่ได้อยู่
เต็มที่เต็มความสนุกกันแน่นอนนะฮะสำหรับค่ำคืนวันนี้
อ๋อ
เอฟซีแฟนคลับจ๋า
ผมรับสองผมรับสองทุ่มพุ่น
ว่ากันแบบยาวๆกันเลยค่ำคืนวันนี้นะที่ตลาดรวยทรัพย์นะฮะไม่เคยทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับผิดหวัง นะฮะค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล นะฮะส่งมอบเป็นความสุขให้เก็บ เอฟ ซี ให้กับ เอฟ ซี นะฮะต้อนรับการเปิดฤดูกาลสุดยิ่งใหญ่สุดอลังการนะฮะกับหมอลำอันดับหนึ่งของเมืองไทยสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศา นะฮะอุ๋งอิ๋งออมแอมแล้วก็กลุ่มศิลปินนะฮะพระเอกนางเอกคู่พระคู่นางนะฮะดี เอฟ ซี แฟนคลับทราบกันดีสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะแล้วก็ประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่เก็บโทรศัพท์ iPhone นะฮะสิบสาม Pro Max ได้ นะฮะช่วยนำมาคืนด้วยนะครับพอดี ทางทีมงานของสาวน้อยนะฮะอ่าหรือไว้ที่ห้องน้ำนะฮะแล้วก็พอคิดได้กลับไปหาอีกรอบไม่เจอเสร็จแล้ว
พอแล้ว
นะฮะ <laughs> เต็มที่เต็มความสนุกกันแน่นอนนะฮะสำหรับค่ำคืนวันนี้นะฮะเต็มที่เต็มความสนุกกันแน่นอน
ก็
เอฟ ซี แฟนคลับจ๋านะฮะว่าค่ำคืนวันนี้ว่ากันแบบยาวๆนะฮะที่ตลาดรวยทรัพย์
ไปไหนเดี๋ยว ส่งผมแม่โอ้ยเนาะฮะ ผมกินไม่ได้ผมเป็นอันนี้
นะฮะ รู้จักกันดีนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องการเวลาเราเอาใจคุณเต็มที่นะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะเต็มที่นะฮะเต็มที่กันแน่นอนสำหรับค่ำคืนวันนี้ว่ากันแบบยาวๆไปเลย
ผมว่าสำบาย ไปใช้เนี่ย โอ้ยยังขึ้นอยู่น้ำโทรศัพท์โทรศัพท์บ่ดี โทรศัพท์โทรศัพท์พลอยใส่
ดี
โทรศัพท์บ่ดีโทรศัพท์เรามันมั่ว
ตัวนี้เอาลงลงอะไรกัน
บ่ผมไลฟ์สดอันนี้อยู่ ข่อยนึกว่าเจ้าไหวน้ำบักจับอยู่ชายแดนไหม
กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์กับคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลใหม่
ฮะ
ยิ่งใหญ่ทั้งเวที แสงสีเสียงสุดอลังการ ชุดโชว์รีวิวที่สวยงามตระการตานำทีมความมวลซืนความยิ่งใหญ่โดยหนุ่มโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออมแอมเพชรบ้านแพงพระเอกหนุ่มป๊อกสุรพงษ์
เอาตัวนะ
ฝ้ายสุรบง
บ่คุมบ่คุม
นำทีม
บ่คุมดอก
รังพร้อมด้วย
เอาไปเบลดีครับ
เอกทีมงานดาวรุ่งหนุ่มสาวดาวเสียงแดนเซอร์ล้นเวทีกว่าสามร้อยชีวิต ยี่สิบห้า กันยายนนี้ที่ตลาดรวยทรัพย์แนนแนนเอนจอยกรุ๊ปรวมกับ เจ็ดแปดเก้า เอนเตอร์เทนเมนต์รับประกันคุณภาพทราบให้ช่วยบอกต่อให้ด้วยนะครับ
อ่าเด็กๆกินไอติมแล้วเดินให้เรียบร้อยนะเด็กๆนะกินไอติม
ขอบคุณทุกกำลังใจครับคลิปนี้ไว้สำหรับพี่น้อง
โอ้
คลิปหน้าพอกันไหม อืมจบครับ
ครับก็สำหรับค่ำคืนนี้พบกันแน่นอนกับสุดยอดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคืนนี้ ตามที่รถประชาสัมพันธ์ป้ายประชาสัมพันธ์
โอเคครับ